สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย ฮานอยเราจะมี 4 รอบถึง 5 รอบทุกวันเนาะค่ะเนาะ เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานมีไผได้ไผตามบ่เนาะลาวพัฒนาออกกันเต็มๆเด้อลงคลิปให้แล้วเนาะ ของเลขล็อกกี้ก็เข้าไป 3 ตัวโต๊ด 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ช่องสุวรรณ2งวดติดอ่ะเข้าไปติดตามชมพ่อแม่พี่น้องเว้าทั้งลาวทั้งไทยน้ำแน่นแล้วเนาะ แล้วเราก็มาต่อด้วยฮานอยวันนี้มีแต่ฮานอย ถ้าใครสายขยันไปฮานอยกันของเซียนขอนแก่นแตก 3 ตัวโต๊ดเมื่อวานรอบกาชาดเนาะ วันนี้ถ้าใครจะไปเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าฮานอยจะมีกันทุกวันไม่มีวันหยุดราชการยังไงก็กราบขอบคุณเซียนเซียนนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราไปดูตัวเลขแนวทางเล่น
ค่ะนี่ก็จะเป็นฮานอยของเซียนขอนแก่นนะคะ ของเซียนขอนแก่นเมื่อวานเข้าไป3ตัวโต๊ดรอบกาชาดเด้อพ่อแม่พี่น้องมีใครได้ใครตามเซียนขอนแก่นไหมเนาะฮานอยเมื่อวานแตกสุดๆ3ตัวโต๊ด2ตัวบน รอบกาชาดมีแล้วค่ะเด้อรอบกาชาดมีค่ะเอาถ้าใครยังไม่ได้เป็นจังไดเนาะ FC หัดขับ FC ใหม่เนาะเพิ่นบอกว่าอยากไปฮานอยมือใหม่หัดขับว่าซั่นมีผู้คอมเมนต์เข้ามาว่ามาดามว่าอันบ่ยากดอกพวกอันพ่อแม่พี่น้องว่าซั่นคันหัดแนวหมู่นี้ซั่นเพิ่นว่าแม่นอีหลีมาดามบ่ยากจักเม็ดพะนะแสดงว่าได้ไป <laughs> แสดงว่าได้ไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ไปฮานอยแม่นอีหลีบ่ยากหัดแนวหมู่นี้ดีคักไวพร้อมพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คันหัดแนวอื่นนี่หัดเก็บเงินเก็บทองนี่หัดยากอยู่คันหัดแนวมื้อนี้บ่ยากจักเม็ดอ่ะไปต่อมื้อนี้คันผู้ใดสิไปนำอันเซียนขอนแก่นเนาะค่ะเนาะเตรียมตัวแคปหน้าจอเซียนขอนแก่นให้มาวันนี้รูด7เม็ดเดียว4นอยถึง5นอยวันนี้ 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ทุ่มครึ่งนะคะจะมีแต่ฮานอยนะวันนี้นะลาวพัฒนาออกไปแล้วเมื่อวานโอ้ปังสุดๆเด้อลาวเมื่อวานเนาะมีไผใดไผตามบ่มีผู้ใดได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะอ่ะวันนี้ถ้าใครจะไปกับฮานอยก่อนถ้าผู้ใดยังบ่ได้เจ็บหนักไปพักฮานอยกับเซียนขอนแก่นเด้อค่ะเด้อ เซียนขอนแก่นให้มารูด7เม็ดเดียว2ตัว4หาง 07 17 57 97 เน้นทุกหางเน้นทุกตัวพ่อแม่พี่น้อง อ้าวแคปหน้าจอมันบ่หลายมาดามเลยเน้นให้หมดเลยเนาะ มันบ่หลายหางเพิ่นให้มาหน่อยๆแน่นๆแข็งๆเน้นๆ ก็เลยอันวงกลมให้หมดพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมไปกลับนำเด้อค่ะเด้ออ่ะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนขอนแก่นเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของน้องสำลีของน้องสำลีก็ได้ไปลาวพัฒนาเด้อหมู่บ้านนี่ ของเพิ่นเข้าไปอีกแล้ว3993ตัวเน้นตัวจอด้วยเด้อของน้องสำลีจะอยู่ใน7อยู่ใน8เซียนดังนะคะ สรุปอยู่ใน8เซียนดัง ของน้องสำลีให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย1กับ4 2ตัว6หาง14 24 04 51 81 12 31 4 54 47เด้อค่ะ3ตัว3หาง014 724 804นะคะ2ตัวเน้น5หาง14 24 04 151 81เด้อค่ะอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าของเพื่อนได้ไป3รอบนะ เฉพาะจิต67กาชาติ62ปิดท้ายด้วยรอบ VIP 38ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะอ่ะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณน้องสำลีด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของแมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคของเพิ่นกับเขาสุดๆเด้อเมื่อวานเนาะ ไปรอบเฉพาะจิต รอบเฉพาะจิต76ตรงๆแล้วต่อด้วยรอบสามัคคี รอบสามัคคี94 49แล้วก็ต่อด้วยรอบพิเศษ07 70ปกติก็07อีกพ่อแม่พี่น้องอ่ะมื้อนี้ถ้าผู้ใดจะไปกับ น้องแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด4น้อยถึง5น้อย0กับ3 2ตัว6หาง02 07 09 34 35 39 3ตัว2หาง302 3 0 3 03 หยังก็ล่ะ <laughs> 035 โอ้ยเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง และตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเน้น4หาง 02 09 35 39 อ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของน้องแมวน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะอ่ะซองสุวรรณของซองสุวรรณของเพิ่นได้ไปเล่าเด้อพ่อแม่พี่น้องลงคลิปให้แล้วเนาะลาวพัฒนาซองสุวรรณ2งวดติดเข้าไปติดตามชมได้ฮานอยของซองสุวรรณเมื่อวานเข้าไปรอบสามัคคี 94 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็ต่อด้วยรอบพิเศษ 5995 ตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับของซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 1 กับ 3 2 ตัว 6 หาง 14 15 16 34 35 36 เบิ้ลก็จะเป็น 11 33 3 ตัว 4 หาง 1 3 4 1 3 5 1 3 6 1 3 เอา 136 อีกพะนะ โอ้ย ไปเขียนของเพิ่นผิดอีกแล้วมาดาม มันสิเป็น 33เด้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ซ้ำกันอยู่แล้ว 133 นะคะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 14 14 16 34 35 3 ตัวเน้นหางเดียว 134 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ของเลขมีที่มาก็เข้าไปรอบสามัคคี 94 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะปิดท้ายด้วยรอบพิเศษเนาะพิเศษเข้าไปที่ 5995 เหมือนกันวันนี้ มาติดตามชมต่อพ่อแม่พี่น้องถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 5 กับ 7 2 ตัว 6 หาง 58 59 50 78 79 70 เบิ้ลจะเป็น 55 77 3 ตัว 4 หาง 578 579 570 557 2ตัวเน้น4หาง58 50 78 70 3ตัวเน้น2 3ตัวเน้นหางเดียว578เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเนาะ เป็นของอสมเจียดแต่ว่าอสมเจียดบ่ได้มาเด้อเพิ่นว่าขอหยุดก่อนเด้อมาดามว่าซั่น เพราะว่าเลขบ่เข้าว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเลยขอหยุดปรับปรุงก่อนพ่อแม่พี่น้องอ่ะต่อไปเป็นของ เลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้าก็ได้ไป2รอบเนาะไปรอบเฉพาะจิต6776แล้วก็รอบ สามัคคี8668นะคะ อ้าวใครจะตามของเลขลับนางฟ้าวันนี้ที่ให้มา รูด4นอยถึง5นอย5กับ7 2ตัว6หาง56 57 58 67 68 69โอ้ยเว้าคักเนาะ76 78 79เบิ้ลก็จะเป็น5577 3ตัว4หาง576 578 579 557นะคะ2ตัวเน้น4หาง56 58 76 78 3ตัวเน้นหางเดียว576เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มได้ไปรอบกาชาดนะคะเข้าไปที่26ตรงๆวันนี้ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย5กับ7 2ตัว6หาง50 51 52 70 71 72เบิ้ลก็จะเป็น5577 3ตัว4หางก็จะมี570 571 572 557เด้อค่ะ2ตัวเน้น4หาง50 52 70 72 3ตัวเน้นหางเดียว570เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ วันนี้มีแต่ฮานอยเด้อค่ะ ไปฮานอยกันดีกว่าพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานลาวพัฒนาพรุ่งนี้ถึงจะออกนะลาว วันนี้มีแต่ฮานอยไปกับเซียนเซียนก่อนพ่อแม่พี่น้องเฮา จะได้บ่ขาดตอนเนาะ สำหรับสายขยัน เพราะว่าฮานอยมีทุกวัน ของชอแช่ใจได้ไป1รอบ3553นะคะใครเป็นแฟนคลับชอแช่ใจวันนี้จับตามองชอแช่ใจให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย4กับ6 2ตัว6หาง48 49 40 8 68 69 60 เบิ้ลก็จะเป็น 44 66 3 ตัว 4 หาง 4 6 8 4 6 9 4 6 0 4 4 6 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 48 49 68 60 3 ตัวเน้นหางเดียว 4 6 8 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของช.เชษชัย แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กนะคะ ล็อกกิ๊กอย่าลืมว่าของเพิ่นแตก 3 ตัวเด้อลาวเด้อ 3 ตัวโต๊ด 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง เข้าไปติดตามชมได้ลงคลิปให้แล้ว แตกสนั่นหวั่นไหวลาวพัฒนาหมู่บ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าววันนี้ไปแต่ฮานอยก่อน พรุ่งนี้ถึงจะมีลาว ลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมนะของเลขล็อกกิ๊กนะคะลาวพัฒนา ของเขาเริ่มเดินอีกแล้วเนาะ อ่ะวันนี้ฮานอยของเลขล็อกกิ๊กพารวยให้มา รูด4นอยถึง5นอย6กับ8 2 ตัว 6 หาง 6 4 6 5 6 7 8 4 8 5 8 6 เบิ้ลก็จะเป็น 6 6 8 8 3 ตัว 4 หางก็จะมี 6 8 4 6 8 5 6 8 7 6 6 8 นะคะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 6 4 6 7 8 4 8 5 3 ตัวเน้นหางเดียว 6 8 4 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของมาดามดารานั่งเอกก็ได้ไปเล่าวเด้อมื้อวานพ่อแม่พี่น้องเด้อเข้าไปติดตามชมเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาเมื่อวานไปแล้วนะคะของมาดาม โอ้ยยังบ่ทันได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องลืมลงแต่ช่องสุวรรณกับเลขล็อกจิกเนาะ อ่ะของมาดามวันนี้ไปฮานอยก่อน ฮานอยของมาดามวันนี้ให้รูด4นอย ถึง5นอย1กับ3 2 ตัว 6 หาง 1 6 1 7 1 8 3 6 3 7 3 8 เบิ้ลจะเป็น 1 1 3 3 3 ตัว 4 หางก็จะมี 3 1 6 3 1 7 3 1 8 3 1 3 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 1 7 1 8 3 6 3 8 3 ตัวเน้น 2 หาง 3 1 6 3 1 8 เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะยังไงก็กราบขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะแล้วก็กราบขอบคุณเซียนๆนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ